สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะ พี่น้องมื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารจานเดียวด้วยค่ะ พี่น้องจะพามาทำหมูผัดใบยี่หร่าเนาะค่ะกับไข่ดาวเนาะค่ะหนูขอถือว่าเป็นเมนูเดียวเลยนะคะ พี่น้อง หมูผัดใบยี่หร่าของหนูก็จะมีหมูสับค่ะที่ซื้อแบบบดแล้วเรียบร้อยใบยี่หร่าค่ะ เอามาหั่นเนาะค่ะพี่น้องเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ แล้วก็พริกนี่ก็จะมีแต่กระเทียมกับพริกสด แล้วก็พริกโดดใส่ลงไปเนาะค่ะพี่น้องไข่นี่เอามาเฮ็ดเป็นไข่ดาวเนาะค่ะ เป็นแบบว่าประมาณว่าคล้ายๆหมูผัดใบกะเพรานี่แหละค่ะพี่น้องเฮาบ่ใส่ใบกะเพรานะคะเฮาใส่ใบยี่หร่าแทนค่ะ อารมณ์แบบเดียวกันเบิดแต่ว่าใบยี่หร่านี่จะช่วยเฮ็ดให้เจริญอาหารมากกว่าค่ะ พี่น้องจะแซ่บนะคะ แล้วก็ไข่ดาวค่ะ แก้เผ็ดนะคะ พี่น้องแล้วก็น้ำปลาพริกนะคะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ พี่น้องเฮาลองเปลี่ยนเบิ่งค่ะ พี่น้องจากใบกะเพรามาเป็นใบยี่หร่านะคะแซ่บคือกันนะคะพี่น้องเอาละค่ะก่อนจะลงมือทำก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อจากพี่น้องเนาะค่ะทางแฟนเพจแล้วก็ YouTube ค่ะพี่น้องมาค่ะ มาลงมือเฮ็ดกันเลยค่ะ ส่วนหมูสับเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าพี่น้องอยากให้มันนุ่มนะคะ เอาไปหมักนะคะ พี่น้องใส่น้ำมันหอยก็ได้นะคะ แต่หนูบ่แนะนำว่าให้ใส่แป้งมันนะคะ พี่น้องเพราะมันจะเป็นเหลือกๆนะคะ ใส่แต่น้ำมันหอยก็พอค่ะ มันจะได้เฮ็ดให้หมูนุ่มขึ้นเนาะค่ะ แต่ว่าอันนี้ของหนูมันหลายอยู่แล้วค่ะ พี่น้องรับรองว่าบ่แข็งค่ะ เอาละค่ะก่อนอื่นใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ เมนูแบบว่าใส่พวกใบยี่หร่าเนี่ยค่ะพี่น้องหนูกินเขานี่กินเขาแซ่บแซ่บเจริญอาหารค่ะ ใส่พริกลงไปผัดค่ะ กับข้าวเฮานะคะพี่น้องอยากให้แซ่บหรือบ่แซ่บอยากให้มีกลิ่นหอมอยู่ที่ตอนนี้เลยค่ะ พี่น้องก็คือว่าผัดบักพริกนี่ให้มันแบบว่าได้ที่ค่ะให้ความหอมระเหยของพริกออกมาค่ะ พี่น้องรับรองว่ากับข้าวเฮาสิแซ่บเลยค่ะ พอพริกเริ่มมีกลิ่นหอมค่ะ พี่น้องใส่หมูสับลงไป เติมน้ำลงหน่อยหนึ่งค่ะ อืมกินบักพริกตีเข้าจมูกหนูพี่น้อง พอหมูเริ่มสุกค่ะเราก็เริ่มปรุงเลยค่ะ ก่อนอื่น ใส่ผงปรุงรสลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะพี่น้อง พวกหนูสกินรสจัดเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนิดหน่อยค่ะ อาหารไทยนะคะพี่น้องของหนูนี่ค่ะใส่พวกพริกเอ่อใส่พวก เอ้ยอย่าง ผงเลยค่ะพี่น้อง <laughs> ผงปรุงรสหนูคิดซื้อบ่ออก หนูก็สิบ่ใส่ชูรสค่ะพี่น้องเพราะว่ามีความนัวอยู่แล้วค่ะ เอาละค่ะพอได้ที่ใส่บุกพริกโดดที่เหลือลงไปค่ะ ชิมรสเบิ่งตามใจชอบค่ะพี่น้อง อือหือโอเคเลยค่ะ ก็ต้องเติมอีหยังเลยค่ะพี่น้องเป๊ะเลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเขามีน้ำปลาพริกอีกอยู่ค่ะกินกับไข่ดาวนะคะพี่น้องเอาละจ้ะทีนี้เข้าปิดท้ายโดยใบยี่หร่าค่ะ เติมน้ำลงหน่อยนึงค่ะ แล้วก็อยากให้สีสวยค่ะพี่น้องใส่ ซีอิ๊วดำนิดนึงค่ะ พี่น้อง สีสันหน้าตาหนูอยากให้พี่น้องได้กินให้หนูได้ค่ะพี่น้องกินใบยี่หร่าตีขึ้นมาหวนหวนแล้วค่ะพี่น้องเอาละค่ะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะหมูผัดใบยี่หร่านะคะพี่น้องเดี๋ยวหนูจะเฮ็ดไข่ดาวนะคะส่วนไข่ดาวนี่หนูคือบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งนะคะพี่น้องหนูจะเบิ่งตอนเฮ็ดแล้วสำเร็จรูปนะคะเพราะว่า ไข่ดาวมันก็ง่ายๆก็บ่มีหยังนะคะเดี๋ยวหนูบอกเคล็ดลับการทอดไข่ดาวนะคะ การทอดไข่ดาวบ่ให้มันติดกระทะเด้อค่ะพี่น้องตั้งกระทะนี่ให้ร้อนร้อนอีหลีค่ะให้ควันขึ้นค่ะพอใส่น้ำมันลงไปค่ะเมื่อใส่น้ำมันลงไปแล้วก็ตอกไข่ใส่ค่ะพี่น้องรับรองว่า ไข่ดาวบ่ติดกระทะค่ะแต่ว่าส่วนมากกระทะแบบนี้ก็บ่ติดอยู่แล้วเนาะค่ะพี่น้องแต่หนูใส่กระทะอีกอันนึงค่ะ หนูใส่น้ำมันบ่ฮ้อนแล้วก็ติดเต็มบ่งามค่ะพี่น้องบ่แซ่บนะคะ ก็คือเคล็ดลับว่าให้กระทะฮ้อนอีหลีค่อยเอาน้ำมันใส่รับรองว่าไข่ดาวเฮาสวยค่ะ เอาละจ้าเดี๋ยวหนูขออนุญาตไปทอดไข่ดาวแล้วก็แล้วแล้วเรียบร้อยสามารถแต่งใส่ผ้าขาวให้เบิ่งว่าเป็นจั่งใดเมนูมื้อนี้ค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะหมูผัดใบยี่หร่าแล้วก็ไข่ดาวเยิ้มๆนะคะ พี่น้องนี่ค่ะ อันนี้คือหมูผัดใบยี่หร่าหนูค่ะ พี่น้องแซ่บแซ่บค่ะ อารมณ์ก็คือคล้ายๆใบกะเพรานี่แหละค่ะพี่น้องแต่ว่าหนูเอาใบยี่หร่าแทนเนาะค่ะ ใบยี่หร่านี่ข้อดีของมันหนูชอบตรงที่มันช่วยเจริญอาหารค่ะพี่น้องกินแล้วกินข้าวแซ่บแซ่บสำหรับหนูค่ะพี่น้อง กินเท่าใดก็บ่พอบ่อิ่มค่ะเพราะว่ามันหอมมันชวนกินค่ะพี่น้องแล้วก็พริกขี้หนูโขลกก็บ่มีหยังค่ะก็พริกกับกระเทียมแค่นั้นเนาะค่ะพี่น้องเฮ็ดแบบใบกะเพราเลยค่ะ แต่ว่าเอาใบยี่หร่าแทนเนาะค่ะหมูสับแล้วก็ผัด ใส่ซีอิ๊วน้ำมันหอยใส่ผงปรุงรสเข้าไปค่ะ รสชาติก็จะมีหวานนิดๆนะคะพี่น้อง ของพวกหนูสิมักติดหวานค่ะใส่นิดๆพอปลาแรมปลาแรมนะคะพอมีความรสชาติของความแบบ กลมกล่อมหน่อยนึงค่ะพี่น้องนี่ค่ะสีสันจัดจ้านเนาะค่ะบกพริกหนูก็ใส่ทั้งบกพริกซอยใส่ค่ะพี่น้องพวกหนูเป็นคนกินเผ็ดแล้วเพื่อนๆเพิ่นบ่กินเผ็ดนำค่ะพี่น้องหนูก็เลยเลือกที่เอามาใส่จังซี่ค่ะ อันนี้ก็คือไข่ดาวค่ะพี่น้องไข่ดาวเยิ้มๆค่ะข้างในนี่ก็ยังมีแบบความเยิ้มนิดนึงนะคะพี่น้องหนูก็บ่ได้เห็นเป็นแบบว่า ยางมะตูมแบบไหลออกมาสั่นเลยค่ะพี่น้องหนูก็บ่ค่อยชอบปานใดเนาะค่ะชอบประมาณนี้ค่ะนี่ค่ะไข่ดาวกับน้ำปลาพริกค่ะพี่น้องเบิ่งน้ำปลาพริกเนาะค่ะ นี่ค่ะซอยพริกกระเทียมแล้วก็บีบบักนาวใส่ลงไปค่ะพี่น้องโอ้ยสุดยอดเมนูง่ายๆบ้านๆแต่ว่าแซ่บเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็ข้าวสวยค่ะจานหนึ่งคือเก่าค่ะพี่น้องนี่ค่ะเมนูมื้อนี้ก็ประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง เอาละค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆที่มีให้กันเสมอเนาะค่ะพี่น้องทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เขามาเว้าน่วหัวมวนเขามากินข้าวร่วมพาในกันค่ะกับคือเก่าค่ะคำเก่าค่ะพี่น้องก็บ่มีหยังค่ะนอกจากคำว่าขอบคุณหลายๆที่เฮ็ดให้มีมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณทั้งสองช่องทางเลยค่ะเพื่อนๆที่เขามารับชมนะคะพี่น้องมักทางใดก็เบิ่งได้ค่ะ มื้อนี้พามากินข้าวหมูผัดใบยี่หร่ากับไข่ดาวร้อนๆค่ะพี่น้องมาจ้าแซ่บๆด้วยกันจ้า